สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยมาต้มใบขี้เหล็กนะคะ อันนี้ต้มน้ำที่สองแล้วเนาะ พี่อ้อยต้มใบขี้เหล็กนะคะ ก็จะใส่เกลือ เดี๋ยวเวลาจะแกงเนาะพี่อ้อยก็ต้องมาชิมอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเขาขมหรือเปล่าเนาะแต่ตัวพี่อ้อยพี่อ้อยทานขมอยู่แล้วนะคะ ทำเนี่ยทานคนเดียวนะคะ แต่ว่าพี่อ้อยต้มแล้วเดี๋ยวก็จะใส่ตู้เย็นไว้เนาะ บีบน้ำให้แห้งๆแล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้นะคะ มืดไหมมืดเนาะ นี่น้ำสองแล้วนะคะ น้ำที่สองแล้วยังเข้มอยู่เลย เป็นขี้เหล็กจากที่เดิมนะคะ ที่เขาเคยเอามาให้พี่อ้อยเนาะ ชอบ ข้างหลังก็เปิดฮูด ตรงนี้ไม่มีแสงไฟนะคะ ไม่ได้เปิดไฟเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่รับชมคลิปนี้เนาะเข้า ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่องน้องซีนะคะพี่อ้อยวาง ลิงก์คลิปหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ